กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กับบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยก็ได้ เข้ามาเยี่ยมยามเอื้อยผู้หนึ่งเนาะชื่อบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะ บ่าวเฒ่าก็ สิเข้าไปถามเบิ่ง เพิ่นได้ลูกน้อย แต่ว่าเพิ่นได้เป็นแม่หม้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นก็ขาดแคลนหลายอย่างเนาะก็ทุกข์ยากอยู่เนาะพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นจังใดก็เข้าไปติดตามรับชมกันเลย
โดยโดยโดยอ่ะ
สบายดี
สบายดี
ได้เข้าไปถามเป็นทางการ
โดย เอ้ยชื่อว่าจังใดเนาะนี่
ชื่อผ้า
ว่า
เอ้ยพาเนาะ
โดย
ขออนุญาตถามด้วยเด้อ
อายุเท่าไหร่
โดยอายุสามสิบห้า
โดยโดย
โอ้สามสิบห้า
โดย
ยังเป็นน้องน้องใหญ่อยู่เนาะ
โดย
โดยโดย
สะก็บ่ได้ปู
โดยบ่
แต่ว่า
ได้เยอะได้เยอะ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดยโดย
อ่าเฮาก็ขอถามเกี่ยวกับชีวิตของน้องเลย
โดย
โดยโดย
เนาะเพราะว่าเฮาก็ฮู้คร่าวๆมาแล้วแต่ว่าน้องนี่
สบายดีเด้
คือแม่
สบายดี
อทุกคนเด้อ
สบายดีโดย
โดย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 ภาพอยู่กับพี่น้อง
สบายดีทุกคนเลยเนาะ
โดยโดย
โดยโดยโดยสบายดีลุงจันทร์
เอาสบายดีลุงใหญ่นำ
โดยโดย
โดยอ่าได้มาแล้วพี่น้องเนาะครบทีม
โดยมากับทีมงานคือเก่าให้พี่
<laughs> วันนี้ครบทีมพี่
โดยโดย
น้องเนาะ
น้องเนาะมาแบบ
อ่าสบายดีเด
โดยโดยโดย้
อเจ้า
สบายดี
เฮฮา
โดยโดย
ปนเฮฮาไปนำเด้อพี่น้องเด้อมีเด้อ
โดยโดยโดย
<laughs> เพราะว่าครบทีมเนี่ย
นี่ก็
แม่น
มาพี่ก็ได้ค่ะ
มาหลายรูปแบบเนาะภาษาจาเนาะโดยโดยโดย
โดยโดยโดย มาวันนี้ก็แบบปนเฮฮาไปนำพี่น้องเนาะอย่า
โดยโดย
ว่ากันเนาะอ่าเฮาก็เข้ามาถามทางครอบครัวเพิ่นเลย
โดยโดย
มี
อืม
ทาง เอฟ ซี เพิ่นได้แจ้งมา
โอ
ว่าครอบครัว้น้องเพิ่นเฮาก็ได้ฮู้มาแล้วว่าเพิ่นเป็น แม่หม้ายลุงจันทร์
แม่ โดยแม่ใหม่
โดยโดยโดย
โดยโดยโดยแม่หม้ายเนาะ
อืม
อ่าเฮาก็ถามเป็นจั่งใดชีวิตครอบครัวอยู่จักคน
อยู่สองคนกับลูกแล้วก็ กับเอื้อยกับน้องนี่แล้ว
โดยโดยโดย
โดย
อันนี้นั่น
อันนี้
ลูกผู้น้อยบ่ผ
ลูกผู้น้อู้ยผู้ชายโดย
ชายจักปีแล้ว
ยังบ่ฮอดขวบซ้ำ
โอ้
อ๋อ
เก้าเดือน
เก้าเดือนพี่น้องเนาะ
เก้าเดือนเนาะ
โดย
โดยโดยผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ยนี่
โอ้
ผู้ชาย
ชาย
ผู้ชายเนาะ
โดย
เพิ่นกินนมแม่หรือกินนมผงอันนี้
นี่อยู่
กินนมผง
โดยโดย
กินนมผง
โดย
โอ้เจ้านี่ ฮู้คร่าวๆแล้วว่าผัวเสียเนาะเสียได้จักเดือนแล้ว
โดย เพิ่นเสียได้ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึงโอ้
โดย
ทางทีมงานเนาะแสดงความเสียใจนำเพิ่นเนาะโดย
โดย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 
โดยโดยแสดงความเสียใจนำ แต่บัดนี้แหละอยู่กันสองคนกับลูกน้อยนี้
สองคนกับลูกน้อยแล้วเอื้อยก็นอนอยู่หน้า
อืม
เอื้อยผู้นั้น
เพิ่นก็เข้ามาอยู่
โอ้โอ้
อ๋อ
อยู่เพิ่นนั่นก็เพิ่นอยู่เป็นครอบครัวเพิ่นแล้ว
เพิ่นก็เป็นครอบครัวเพิ่นอยู่เฮาก็อยู่นำเอื้อยน้ำน้องก็แม่นอยู่ก็เป็นครอบครัวเพิ่น
โอ้แน่น้องบ่ได้เห็นหน้าบ่
เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำเอื้อยหั่นแหละ
อ๋อแบบว่าเฮ็ดน้ำเพิ่นแล้วก็ย่างลูกไปนำแล้วก็แล้วแต่เพิ่นสิให้กินเนาะ
โดย โดยฉันแหละ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
<laughs>
เอ่อแบบว่า
แต่กี้ให้หน้าตะกร้าเอื้อยมีอยู่บ่แต่เก่ากะ
มีกับบ่หลายและมีกับของพ่อของแม่หั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
เฮ็ดกับบ่พอกินข้าวก็อึดคุปีคือเว้าหั่นแหละข้าวน้ำก็ขาดเขินบ่มี
โดย
โดยโดยโดย
โดยโดย
การเป็นอยู่ของน้องผู้มื้อนี่เป็นจั่งใด
ก็ไปซี่แหละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซี่แหละเนาะ
แบบ แบบว่าหาแบบว่าเฮาหาเงินหาคำทางใดที่ว่ามาหาซื้อนมให้ลูกนี่นะ
เลี้ยงลูกเลี้ยง
มีแต่อาศัยแต่ลูกหั่นแหละอยู่พุ่นแหละกับเอื้อยกับน้องอยู่แหละซื้อให้แหละบัดบ่มีก็ไป
อ๋อ
อ๋อ
หากู้หายืมหมู่หั่นแหละ
กู้ยืมคอเอาเนาะ
ขอโดย
อ๋อแบบนี้
แบบอาชีพหลักๆของเฮาน่ะคือว่าทำนาเนาะ
โดยทำนา
โดย
ทำนา
โดย
หาอยู่หากินรับจ้างเนี่ยเฮ็ดได้ได้บ่ได้ไผสิเอาลูกน้อยไว้
ลางเทื่อก็ป้าเอาลางเทื่อก็
อ๋อ
ลางเทื่อก็ เปลี่ยนกันไปลางเทื่อก็ได้
ไปหารับจ้างว่าซื้อนมซื้อหยังให้เนาะ
โดย
โอ้เพราะว่า
ลางเทื่อก็พอได้น้ำลูกน้ำหลานและฝากมาให้ผู้ร้อยผู้ใดก็พอได้ซื้อไป
ซื้อนมเนาะ
โดย
โดย
โอ
โดยโดย้
ตั้งแต่ผัวเสียไปนี่ดำเนินเวียกการงานเฮ็ดเฮ็ดแนวใดบัดนี้
โยมันก็ยุ่งยากเลยแหละเนาะขาดเสาหลักครอบครัวอะไรมันก็
เจ้าหาอยู่หากิน แม่นแม่นแม่น
แม่นนะ
คือเว้าหั่นแหละ
แม่นเนาะ
เออ
ขาดเสาหลักครอบครัวคือว่า
โอ้ย
บ่มีผู้นำพาเนาะบ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างพี่น้อง
เออบ่มีคือเว้าหั่นแหละ
เพิ่นยากลูกน้อยแน่เนาะ
โดย บัดยากลูกน้อยเนี่ยบัดสิกินข้าวก็ยังทั้งยากนะ
ยากลูกน้อย
<laughs> ขออนุญาตนะ
โดยโดยโดย
แม่น
แม่นนะบ่ว่าไผดอกลูกน้อยเนาะ
เออ
แม่น
ขนาดข้าวอาบน้ำอาบในยังเอาข้าวเนาะ
โดยโดยโดย
แต่ว่าเจ้ามาอยู่เพื่อนนี่นั่นเอื้อยนั่นอยู่หน้าเนาะ
เอื้อยอยู่นะ
เจ้าเข้ามานี่เข้ามาผู้เดียว
อืม
เข้ามาผู้เดียวได้กับลูกก็ได้
กับลูกน้อยผู้นี้เนาะ
กับลูกน้อย
โดย
โอ้ บัดยามเวียกแหละออกไป
ยามเวียกได้ออกไปอยู่หน้าน่ะมันบ่มีวางลิ้นวางหยังมันเปื้อนฝนตก
อ่า อ๋อ
อืม
อืมเนาะ
ลูกบัดยังน้อยเนาะ
เออลูกบัดนั้นน้อยไปสิแหละ
โดยโดยโดยเนาะ
คือหมู่เห็นนี่แหละเนาะไผก็เห็นอยู่คืออะไรเนี่ย
อืม
ทุกอย่างที่แหละแต่เก่าเมื่อหลังเฮาก็คือเว้าแหละเนาะมันบ่มี
อ๋อแต่ผัวยังนั่นยังใครอยู่เนาะ
ผัวยังยังใครอยู่ยังว่าบ่มีกับพ่อผัวพ่อเมียเนาะ
แม่นอยู่แม่นอยู่
อ๋อ
อันนี้บ่มีลูกมีผัวก็โยคือเว้าแหละ
บ่มีผู้พาเฮ็ดพาสร้างเนาะบ่มีผู้พาหาเนาะ
โดย โดย
ก็แม่นพี่น้องลำบากแม้ว่าการอยู่การกินนี่ก็ต้องหายากอีก
ลำบาก หา ลางเทื่อก็กินน้ำเอื้อยน้ำนองลางเทื่อก็เพิ่นฝากหน่อไม้น้ำมันมาให้กินก็กิน
โอ
ลางเทื่อ
้
อืม
บัดเพิ่นเข้ามาก็เพิ่นเอากบมาเขียดมาให้ก็พอได้กิน
คันสิไปเองก็ไปบ่ได้เนาะ
โอ้สิไปเองก็ไปบ่ได้
ยากลูกน้อยแน่
ลูกน้อยไปสิ
ยากลูกน้อย
แม่นนะ
โดยโดย
ขึ้นเบิ่งแต่อาบน้ำยังสิอาบบ่ได้นะ
แม่นแม่น
อืม
ยังเอาเข้าไปอาบน้ำ
แม่นพี่น้องเนาะ
ไปไสก็ยากมันแบบยามนี้มันยามฝนเนี่ยเนาะ
โอ้ย ยามผล
โดยโดย
ครอบครัวเพิ่นก็ มีกันแค่นี้เนาะครอบครัว
โดย
โดย
เจ้าเนาะ
โดย
สามคนเนาะรวมหมด
แล้วก็
สามคนแม่ลูกอันครอบครัวนี่แหละน้องนั่นก็เพื่อนเอื้อยเพื่อนน้องเพิ่น
เออ
ครอบครัวเพิ่น
ลูกเอื้อยมีสามคนบ่
ลูกเอื้อยน่ะมีสอง
มีสองคนอ๋อ
โดย
แล้วก็มีผู้หนึ่งไปใช้
ผู้หนึ่งนั่นไปหาเงินเมืองไทยหลานนั่น
อ๋อจัก จักปีแล้วผู้หนึ่ง
เช้าปลายแล้วว่าเช้าปลาย
เออ นั่นผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เพิ่น
เออเออเออ
ผู้น้อยน่ะก็สิบสี่สิบห้าแล้ว
อ๋อ ผู้นี้เนี่ยจักปีผู้นี้
บ่ฮอดปีช่ำเก้าเดือน
เก้าเดือน
เก้าเดือนเนาะโอ
โดย้
เก้าเดือนพี่น้องเนาะยัง
กำลังขี้ดื้อนะ
โดยโดย
อ๋อ กำลังยากเนาะ
บัดผู้เอื้อย
โดย
แม่นอยู่เก้าเดือน
เพิ่นไปหาเงินน่ะเพิ่นได้ฝากเงินมาให้ใช้อยู่บ่หรือแนวใด
กะผากอยู่กะผากกะน้ำพันน้ำใดนี่แหละนี่ถ้าได้วิทย์เนาะยืมเงินโดย
อ๋อยังเป็นหนี้อยู่
เป็นหนี้เป็นสินบ่จ้ะเดี๋ยวนี้
เป็นหนี้เป็นสินยืมเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์น้ำเพิ่นนี่แหล้วเฮ็ดน้ำเพิ่นนี่แหละ
อ๋อ โดยโดยโดย
ยังเป็นหนี้เพิ่นอยู่เนาะ
แบบข้าวน้ำก็ได้ยืมบ่หรือว่ายังกินน้ำเอื้อยน้ำน้องอยู่ตอนนี้
โดยเฮ็ดอยู่ ข้าวน้ำก็ได้ยืมกิน เพิ่นก็บ่พอกิน
อ๋อ
ได้ยืมได้กู้ได้ยืมกินน้ำเอื้อยน้ำน้องน้ำบ่ไก่นี่แหละ
ชำซานว่าลูกไปเป็นเนาะ
โดย
โดยโดย ก็ลำบากพอสมควรเนาะลุงใหญ่เนาะ
โดยโดย
โดยโดย
มาเอามาเบิ่งสภาพเพิ่นก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าแบบเพิ่นก็ขาดเสาหลักเนาะขาด
โดยโดยเนาะ
โดย
ผู้นำพา ขาดเจ้าเพื่อนเนาะพาเฮ็ดพาสร้างกับพี่น้อง ก็ยากเป็นธรรมดาเนาะ
แม่นอยู่
โดยโดย
กับทางทีมงานเฮาก็แสดงความเสียใจไปนำเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็
โดย
โดยโดยโดย
ทางทีมงานเฮาก็สิ ให้แบบว่ากำลังใจน้องเพิ่นเนาะ
โดย
ให้กำลังใจเพิ่นสู้ๆต่อไปเด้อ
โดยโดย บ่ให้ท้อ
โดย
ว่ามันต้องมีมือของเฮาจักมือหนึ่งเนาะคน
เนาะโดย
โดย
เฮาเกิดมาก็เลือกเกิดบ่ได้แต่ว่าเฮาก็เลือกเฮ็ดจะเฮ็ดจะทำได้เนาะทางเฮาก็ขอเป็นกำลังใจให้
โดย
เนาะ ทางเฮาก็อยากถามอีกข้อหนึ่งเนาะ
โดย
โดยโดย
จัดเนาะเพราะว่าเฮาไปทีมงานใดเฮาก็อยากถามในเรื่องเรื่องนี้เนาะ
โดยโดย แม่น
โดยโดย
แบบว่าทั้งแบบว่า เอฟ ซี ทั้งว่าถามมี เอฟ ซี เฮาแบบว่าทักทายเข้ามาอยากติดต่อถามกับน้องนี่อยากแบบว่าอยากติดต่อกับน้องเป็นอย่างนี้นะน้องมีโทรศัพท์หรือบ่ได้ดินบ่
มีอยู่ค่ะบ่ค่อยได้ลิ้นบ่มีเงินเติม
อ๋อแบบแบบแบบมีเพจมีไลน์บ่
โดย
มี
มีเนาะ
โดย
โดยพี่น้องเนาะตัวนี้เฮาก็สงวนเมียนก่อนเนาะลุงจันเนาะ
โดยสงวนไว้ก่อนจ้ะ
โดยโดย
เด้อทางเฮาก็ เอ่อสงวนเมียนก่อนเพราะว่าเพิ่นมีอยู่แล้วเนาะเพจเพิ่น
โดย
โดยโดย
ก็มีพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้ค่อยลิ้นปานใดเนาะ
แล้วก็ เด้อเพิ่นบ่ค่อยดินเพราะว่านี่นะ
อยู่ได้ค่อยลิ้นย่างลูก
ยากลูก
เฮามาเบิ่งกะเวลาของเพิ่นให้ลูกเพิ่นนั่นนี่นะ
แม่นอยู่
โดยโดยโดย
นั่งไกวลูกเพิ่น เวลาสิกินข้าวแทบบ่มีเนาะ
โดย
ตัวนี้กินได้ว่าขอสับเลย
กินแล้วไปกินน้ำไปตู้อยู่พุ่นแล้ว
อ๋อ
เนี่ยหนึ่งยังไง
หนึ่งมัน
หนึ่งมัน
โอ้ที่ว่าหนึ่งเข่าได้นี่
โอ้หนึ่งมัน
หนึ่งมัน
หนึ่งมันเพิ่น
ตูทวดอยู่ติ
โดย
เอาอยากถามอีกเนาะถ้าว่ามีแบบว่าเออเพิ่นอยากติดต่อน้องหรือว่าอยากคุยกับน้อง แบบเป็นการ หยังนะแบบว่า โดยตรงสิ น้องก็พร้อมแบบว่าสิแจก เนาะแจกบ่
พร้อมอยู่เนาะคุยกันไปนี่แหละเนาะว่าพื้น้ว่าเรื่องนั้นเฮาก็ยังบ่อยากคิดปานใดได้ลูกก็ยังน้อย
แยกเบอร์ โอ
เออลูกยังน้อย
เนาะ
โดย
เนาะ
เออจักเพิ่นสิว่าได้ใด
โดย
ถ้าเพิ่นสิเข้ามาไปได้เนาะ
ว่าเนาะ เอ้ยเขา
โดยโดย
แม่นแม่นแม่น
บอกเออเข้ามาเป็นพี่เป็นน้องกันคุยกันนั่นนี่ก็เฮาก็บ่ว่าเนาะ
เฮาก็คุยกันไปก่อนเนาะ
เฮาก็คุยกันไปก่อน
โดยโดย
โดยเออแต่ว่าเฮาก็ยินดีต้อนรับเนาะ
โดย
โดยโดย
โดยเอาเป็นว่าน้องเพิ่นก็ยินดีต้อนรับน้องทุกจันเนาะ
โดยโดย
แบบว่าใครสิ ติดต่อเพิ่นเข้ามาก็แบบว่าอยากคุยแบบ เป็นพี่เป็นน้องไปก่อนเพิ่นว่าแต่ว่าต้องแบบว่าสิคุยไปแบบทั้งชู้ทั้งสาวก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนเนาะเพราะว่าเฮาก็ลูกมีลูกน้อย
โดย โอ้ยเฮาก็มีลูกน้อยเนาะเพิ่น
เอ่อสองมาก็ทุกข์ยากเนาะ
เออทุกข์ยากที่แลน่ะไผสิมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าช่วย
แม่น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 
ก็ยังคิดฮอดคิดถึงเพิ่นอยู่เนาะยังยังลึ
เนาะก็ยังคือเว้าแล้วเนาะ
ยังบ่ ได้ลืมปานใดเนาะ
เออก็ยังบ่ได้ลืมบ่ได้คิดเพราะว่าพ่ออยู่
เออ
โดยโดยโดย
คือหมู่เว้าแม่นอยู่ว่าตายไปแล้วก็บ่คืนมาคือเก่าก็แม่นอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็เฮาสร้างครอบสร้างครัวนำกันมาฮอดปานนี้แหละก็มันก็มีอยู่หั้นแหละ
บ่แม่นว่าเฮาผิดเถียงกันเนาะแบบเพิ่นจากไปด้วยอันพยาธิของเพิ่นเนาะ
เออบ่แม่นว่าเฮาผิดเถียงกันมี พะยะพะเยา
โดยโดย
โดยโดยโดยโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตื่นแล้วเนาะ
ตื่นมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
อืม
พ่อมาแล้วพุ่นน่ะ ลูกเพิ่นได้ตื่นเนี่ยชื่อหยังได้น่ะเนาะ
ชื่อว่าพรคำ
โอ้พรคำ
พรคำผู้ชายเนาะ
โดย
พรคำ
ให้ดูละ เฮ้ย
ว้า
อ้าเพิ่นมายังไงนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่เพิ่นมายังไงนี่
ย
จ้ะ
สะ
อ๋อ
สบาย
สบายดี
สบายด
ดี
ลูก
สีบาย
สบายดีพร
โอ้ยตื่น
ดี
คำ
มาก็งงเลยพี่น้อง
น้องพรคำเนาะ
งงเลย
ตื่นขึ้นมาก็งงเลย
อืม
โดยโดย
นั่น
เพิ่นบ่เคยเห็นเลย
อ่าปกติกะเพิ่นก็ได้ไปตัดผมน้ำลุงใหญ่นั่นน่ะ
ตอน
จำลุงใหญ่ได้บ่นี่
จำได้บ่รู้ละ
อ่า
จำได้บ่ลูก
กันจำได้เนี่ยเพิ่นสิให้เลยกันจำได้ย่านจำบ่ได้
เพิ่นให้แล้วครับจำได้
โอ้ย
พุ่นจ้อย
ครับ
ไปตัดผมแล้วนั้นให้เนาะ
เพิ่นจำได้เพิ่นให้แล้วนี่นะ
กลุ่มเอาเออ
โดยโดย
เห็นบ่ลูกเพิ่นมายังกันนะ
อ่า ถ้าทางทีมงานเฮามีหยังสิสอบถามน้องเพิ่นก็ เชิญได้เด้อแต่ละแต่ละท่านเนาะ
โดยโดยโดย
โดยถอดน้ำนะ
ถ้าใครมีแบบว่า
สภาพ
เรื่องส่วนตัวอยากถามน้องเพิ่นนะ ทางเฮาก็ขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยแล้ว
เอาเนาะอันจุดหลักๆแล้วอันเอื้ออยากได้ตอนนี้นะอยากได้หยังอันว่าที่ ทีมงาน ของเฮาสิช่วยได้อะนะอันผู้ใหญ่เพิ่น
เอออยากได้ นมอยากได้หยังมาให้ลูกให้เต้าอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ
บ่มีเงินมีคำชื่อโดย
อยากได้นมเนาะ โดยโดย แต่ตอนนี้นะบ่มีเงินซื้อเนาะ
บ่มีเงินซื้อ
โดยโดยอยากได้นม
มีเงินซื้อบ่มีทุน
บ่ได้กินนมแม่
โดย
หาเนาะ
บ่
บ่ได้กินเพิ่นบ่กินตั้งแต่เพิ่นออกมาพุ่น
เพิ่นกินนมผงเนาะ
โดยโอ้กินบ่ได้กินนม
โดยโดย
นมผง
แม่
บ่ได้กิน
คนเก่าบ่เนาะ
โดย ก็เพิ่นนั่นแหละเพิ่นว่า
อืม โอ้
อ๋อ
<laughs> ผู้ที่ไปเนาะ
โดยผู้ที่ไปนั่นแหละ
โดยโดย
โดยโดยเพิ่นเพิ่นกินนมผงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
โดย
อ่าฝากบ่ลุงจันทร์หรือว่าฝากถึง เอฟ ซี บ่
โดย
ถ้าเพิ่นอยากช่วยเหลือ เนาะ
ฝากแล้วฝากแล้ว
อ่าเปิด
ว่า
อ่าทาง ทีมงานเราก็ได้เข้ามามื้อนี้ทั้งสี่เนาะ
โดยทั้งสี่มื้อนี้
โดยโดย
โดยโดยเข้ามาสี่พี่น้องเนาะกะ
ชีนมว่าซั่น
โดยกับภาคทั้งสี่ช่องเลยเนาะ
โดย
โดยโดย
ถ้า เอฟ ซี ท่านใด มีจิตใจเมตตาเนาะอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือทางครอบครัวเพิ่น
โดย
กะทั้งสี่ช่องทางเฮาก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้เนาะ
โดย
โดยโดย
สิเป็นแบบว่าอุปกรณ์การใช้หรือว่านมเนยที่ให้น้องเพิ่น
ผู้ใดใจดีมีเมตตาอยากช่วยเหลือเอื้อยเพิ่นก็
แบบว่า ผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาช่วยเหลือ
โดย
ติดต่อสอบถามทางช่อง
โดยโดยโดย
สีหนุ่มของเฮาเนาะ
โดย
ทางช่องอัน บ่าวท่าบ่าวผู้ไทยก็ได้เนาะลุงใหญ่ก็ดี
หรือว่าสิเป็น เล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะ
ลุงจันเนาะ
ก็
โดย
บ่าวพาเพิ่น
ทาง
โดย
โดยโดย
ทางเฮาก็ยินดีจะเป็นสะพานให้
ก็ได้มาให้สีหนุ่ม
โดยทางเฮาก็ได้โอบลมกับน้องเพิ่นก็มา ตนพอสมควรเลยพี่น้อง
โดยโดย
โดย
ได้บ่
เอาเนาะอันว่าคือบ่าวท่าได้สัมภาษณ์ให้พี่ให้น้อง ได้ติดตามรับชมเป็นทีเรียบร้อยแล้ว
ชุกแล้วบ่จัก
กะอันว่าผู้ใดใจดีมีเมตตาสงสารน้องเพิ่นกับลูกเพิ่นกะติดต่อสอบถามทางช่องบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่าวเฒ่าก็สิเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องได้ตลอดเวลาเนาะ มื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้มีน้ำจิตน้ำใจให้น้องเพิ่นซื้อขนมเนาะเพิ่นได้เพิ่นกินแล้วบ่ขนมซำนี้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะโดยโดยบ่าวเฒ่าก็
โดย
มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเอาล่ะ
อ่ะแม่ลูก ห่านขอบใจเด้อจ้ะลูก
โดยโดย อ่าโดยโดย
อ่ะเถือเถือ
บัดนี้ก็สิขอลากลับเด้อไอ้เด้อ
โดยโดยเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดี
โดยโดย สบายด
สบายดี
ี
เอาเนาะบ่าวเฒ่าก็ได้ถ่ายเอื้อยเป็นเป็นทีเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันว่า ทั้งผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าสิเป็นฐานยิ่งหรือฐานชาย ที่ช่วยเหลือน้องเพิ่นก็ติดต่อสอบถามทางช่องบ่าวเฒ่าบ่าวผู้ไทยก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเฒ่าก็สิเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องได้ตลอดเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็บ่าวเฒ่าก็สิขอลาพี่ลาน้องขอกราบคำว่าสบายดีสบายดี